ทุกคนต่างรู้ดีว่าศิลปะบนจอแก้วในสมัยนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิงอีกต่อไป ลองคิดดูสิซีรีส์ระดับท็อปอย่าง Breaking Bad Game of Thrones Lost Mad Men The Penguin และ The Sopranos พาให้เราต้องจับตาติดจอราวกับกำลังชมศิลปะชั้นสูงที่เต็มไปด้วยความลุ่มลึกและประเด็นที่น่าขบคิดแล้วนี่แหละที่ใครหลายคนอาจยังไม่ทันเอะใจ บางทีคุณอาจจะค้นพบแง่มุมใหม่ๆในเรื่องราวเหล่านี้ได้ถ้าคุณตั้งใจดูอย่างจริงจัง เมื่อพูดถึงภาพยนตร์โปรดลิสต์ยาวเหยียดนี้มีทั้งตำนานและคลาสสิกระดับโลกเริ่มตั้งแต่ Seven Samurai ตำนานซามูไรผู้กล้าญี่ปุ่น The Shawshank Redemption หนังที่สะท้อนความหวังในเรือนจำ A Clockwork Orange ความล้ำยุคของการสำรวจด้านมืดมนุษย์ Monty Python The Holy Grail อารมณ์ขันไร้กาลเวลาและ One Flew Over the Cuckoo's Nest กับการท้าทายระบบรวมถึง Big Trouble in Little China Rocky The Good The Bad and the Ugly Into the Wild และอื่นๆเยอะแยะ ชื่อเหล่านี้แต่ละเรื่องมีแฟนคลับเหนียวแน่นที่พูดถึง ได้ไม่มีวันจบยังไงก็มีหนังอยู่ในนี้ที่ใครบางคนในหมู่เราอาจ ไม่เห็นด้วยว่าดีจริงไหม แล้วคุณล่ะ มีเรื่องไหนในนี้ที่คุณคิดว่าควรถูกเพิ่มหรือถูกตัดออก ในส่วนของสิ่งที่ชอบนอกจากจะอินกับหนังต่างๆ แล้วยังหลงรักสุนัขพันธุ์แคนเทอเรียสองตัวแสนซนชื่อเลมมี่กับโลล่าหลงไหลชีวประวัติซูเปอร์ฮีโร่อย่างสไปเดอร์แมนสนุกกับ fan art และเป็นคนที่ชื่นชอบระเบียบเรียบร้อยในชีวิต และนี่คือจุดที่หลายคนมักเข้าใจผิดว่าคนชอบศิลปะต้องมีบ้านนรกนรกโดยสิ้นเชิงอีกทั้งยังแพ้ใจให้เมนูไก่ป๊อปคอร์นเฉียบกับคำถามในรายการเจเพอร์ดีคลั่งการ์ตูนเช้าวันเสาร์และวิดีโอเกมรวมถึงหนังสือการ์ตูนและมวยปล้ำชอบความรู้สึกตื่นเต้นเวลามีของส่งทางไปรษณีย์สนุกกับกีฬาฮอกกี้ซาบซึ้ง กับผลงานศิลปะของเด็ก ชื่นชมงานของผู้กำกับจอห์นคาร์เพนเตอร์หลงเสน่ห์โลกแฟนตาซีของดิสนีย์เสื้อลายสัตว์เนิร์ดเนิร์ดและสิ่งของแจกฟรีๆแต่แล้วตรงนี้เองก็มีคนขอถามกลับเรื่องไหนกันแน่ที่เป็นสุดยอดภาพยนตร์ หรือซีรีส์ที่ดีที่สุด มีหนังตลกแอคชั่น ดราม่าเรื่องใดที่คุณคิดว่าสมควร หรือไม่เห็นสมควรอยู่ในลิสต์นี้ คุณชอบหรือไม่ชอบสิ่งไหนเหมือนหรือต่างกับเจ้าของลิสต์บ้างมาแชร์ความเห็นและแสดงความคิดเห็นขัดแย้งได้เต็มที่เลย